จนแผ่นดินที่เราสูญเสียไปนั้น มากกว่าแผ่นดินที่เหลือ ภาพถัดไปครับ แต่ที่ผมมายืนอยู่ที่นี้ แม้จะมีหลายคนบอกว่าเราสูญเสียดินแดนไป 15 ครั้ง ครั้งที่ 14 คือตอนสูญเสียปราสาทพระวิหารปี 2505 และปี 2556 สูญเสียเพิ่มเติม แต่การที่เรามายืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ ก็เพราะ คนไทยลืมเลือนไปหรือไม่ ว่าครั้งหนึ่ง มีคนคิดมีประชาชนคิด ว่าเราจะต้องทวงคืนแผ่นดินไทยกลับมา ผม112ในยุคนั้นคนไทยก็เหมือนอย่างนี้แหละครับ รวบรวมทรัพยากรอาหารงบประมาณยารักษาโรคส่งไปยังทหารหาร ครอบครัวใดเป็นหมอยาก็คัดตำรับยาดีที่สุดประจำตระกูล ไปส่งให้ทหารเพราะเขารู้ว่าทหารหารจะทำให้พวกเขาปลอดภัย เหมือนกับที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าในท้ายที่สุดก่อนที่จะเป็นดินแดนไทยเหมือนกับที่อยู่ในครั้งนี้ การศึกครั้งนั้นประเทศไทยจะต้องสูญเสียดินแดน3จังหวัด คือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลตา หลังจากสูญเสียไปในครั้งที่ 12 หน้าถัดไปครับ ครั้งที่ 13 เราร่วมกับญี่ปุ่นเราได้สูญเสียดินแดนเพิ่มเติมให้กับอังกฤษที่ภาคใต้ รัฐกลันตันตรังกนูไซบุรีปริตให้กับอังกฤษเป็นครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ก็ปี 2505 สูญเสียปราสาทพระวิหาร ครั้งที่ 15 ก็ปี 2556 เสียเพิ่มเติมจากการตีความเพิ่มเติ กับศาลโลกหรือศาลยุติธรรมทั้งหลาย พี่น้องครับ ตามหน้า เมื่อ 14 ปีที่แล้วผมก็ได้ชุมนุมแบบนี้แหละครับแต่ตอนนั้นประชาชนยังไม่เข้าใจเหมือนกับตอนนี้ จนผมทำเหรียญขึ้นมาเหรียญหนึ่งเพื่อรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสียสละดินแดนจำนวนมากเพื่อรักษาเอกราชว่าการเสียดินแดนครั้งนั้นทรงเสียพระทัยอย่างไร ต่อไปนี้เป็นคำพูดที่จารึกไว้ในเหรียญเป็นพระ ราชเลขาว่า ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่าถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใดชีวิตฉันก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้นสยามนี้ครับ ภาพถัดไปครับ ที่ที่เรายืนอยู่แห่งนี้เหมือนกับจะถูกลืมเลือน ให้เป็นอนุสาวรีย์แห่งการจราจร ให้เป็นสถานีศูนย์กลางของรถเมล์และรถไฟฟ้าจนเราอาจจะลืมประวัติศาสตร์น่าสำคัญของอนุสาวรีย์แห่งนี้ที่มีกระดูกของทหารหาญตำรวจ ผู้ซึ่งเป็นวีรชนในการทวงคืนแผ่นดินกลับมา
คนอะไรชอบเดินมาเจอกัน
ภาพถัดไปครับจะไปเร็วขึ้น 8 ตุลาคม 2483 จารึกไว้ว่า พลตรีหลวงพิบูลสงครามปราศัยต้อนรับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองมาชุมนุมแบบนี้ แต่เขาไม่ได้มาชุมนุมเพื่อปกป้องอธิปไตย นั่นคือ 85 ปีที่แล้ว เขาไม่มาชุมนุมอย่างที่เราชุมนุมมาปกป้องแผ่นดินแต่เขากำลังชุมนุมขอทวงคืนแผ่นดินสยามกลับคืนมาจากฝรั่งเศสครับยิ่งใหญ่ขนาดไหน ภาพถัดไปครับ และเมื่อมีประชาชนจำนวนมาก มาชุมนุม หลวงพลตรีหลวงพิบูลสงครามกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองจึงปฏิญาณตนต่อหน้าพระแก้วมรกตว่าจะเรียกร้องแผ่นดินไทยกลับคืนมา คำปฏิญาณตนเช่นนั้น ได้เกิดมรรคผลและเกิดสัมฤทธิ์ผล ตามมาหรือไม่ภาพถัดไปครับ หลังจากนั้นอีก 4 วัน นักศึกษาจากพระนครและธนบุรีมาชุมนุมอีกครั้ง ด้วยซ้ำไปครับ และ จะเข้าห้องคนวัน เพราะ ประเทศไทยใช้
ตัวแล้วพ่อคน
สันติภาพของวันแต่